จับคนช้าสองนาย ตาย double kill ว่ะ เฮ้ย double kill ว่ะน้อง อ๋อ รีไวเหรอ รีไวเหรอ triple kill ไปดิ มาแล้วเว้ย ป้อมปืนเคลื่อนที่ออกปฏิบัติการ เจอใครสอยให้หมด นี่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 ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว ล่วงไปหนึ่ง รู้จักไหม gundam ป้อมปืน เฮ้ย ตัวนี้แม่งบินไวว่ะไอ้เหี้ยล็อกไม่ทันเลย เฮ้ย บินไวเกิน ล็อกไม่ทัน เอาตัวนี้แล้วกัน ตอด ตอด แกตลิงตอด อุ๊ย ชิบหายละ ลบ แดชลบ ดูมัน ตาย ตาย
Enemy down.
จบ จบซะรอบแรก อืม ห้าวนัก รอบแรกเราชนะนะ ไปต่อรอบที่สอง
กูโดนเล็งแน่นอน ฝากระวังหลังด้วย
จะพยายามนะ เดี๋ยวป้อมปืนผู้นี้ จะปกป้องพวกนายเอง สอยก่อนเลย สอยพวกตัวบินก่อนเลย เฮ้ย มีตัวจะตาย เออ
เกียร์
เฮ้ย ตีมา ตีมา เกาะกูหนาเว้ย
อ้ากูโดนไล่อยู่
ช่วยตัวเองไปก่อน ตอนนี้กูมีธุระกับไอ้ตัวถือขวานอยู่เนี่ย อืม อย่าห้าว อย่าห้าว ถือขวานแล้วห้าวเหรอครับ ถือขวานแล้วห้าวเหรอ ถือขวานแล้วห้าวเหรอ ไปไหน ไปไหน ถือขวานแล้วห้าว ไปไหน เอาเชี่ย ปึ๊บ ถือขวานแล้วห้าวเหรอ ถือขวานแล้วห้าว ไอ้สัสนี่ เจอปืนกระดอกูไปหน่อย เฮ้ย ไอ้เหี้ยล็อกไม่ทัน บินไวไปไหนเนี่ย เหี้ยมึงบินลงล่าง เอ้า ตายไหมน่ะ เฮ้ย อ้าว ไอ้นี่มาไงครับ ตอด ตอด
โอ้ยโอ้ยข้างหลังโดนโอ้ย
โอ้ย เกาะ เกาะ โอ้ กูจะตาย กูจะตาย ไปละ ไปก่อน หนีก่อน ไม่มีเหมือนมีตัวจะตามกูอะเหมือนมีตัวจะเครียดแค้น
โดนตามอยู่เนี่ย
ฮิวฮิวฮิว
โอ้โหเฮียแตก
ตั้งป้อม
อีกตัวเดียว โอ้โหซ้ำกูด้วย
<laughs>
ใช้อะไรนะฟอลคอนแต่ว่าฟอลคอนสีดำแดงเออสวยดีว่ะ
เอ้าแล้วนี่มายืนอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย อืม ไม่เหมือนเหมือนไอ้ตัวขวานี่มันจะแค้นกูมากแล้วเนี่ย มาถึงเอากูก่อนเลย
โอ้โห
อะไรอะไร เอาไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะ ไม่กลับตายนะ ไม่กลับตายนะไอ้เหี้ยห้าวจังเลย ไอ้สัตว์นี่แค้นอะไรนักหนา เฮ้ยฝั่งนู้นเจอตัวเล่นเหมือนกันเลยวะตัวเองเจอตัวเอง
มันแค้นกูมากกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยลุมกูจังเลย
อ้าวไอ้นี่อีกตัวไอ้นี่อีกตัว
ไหน อืมไอ้สัตว์
เออนั่นแหละ
ขอเลยไอ้ชิบหาย
เห็นกูจะตายหน่อยไม่ได้พวกนี้ ตัวกู ultra heavy นะเว้ยเหี้ย ไอ้นี่ก็จะอีกตัวหนึ่งอ้าวเหรอ เขาหน่อยไหมเขาหน่อยไหมตอดเขาหน่อยไหม ตายซะเฮ้ยตายดิตายดิเออ ทำไมได้แต่ assist วะเนี่ยเฮ้ย อืม ไอ้ไอ้ขวานนี่อีกแล้ว
ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว
ปึ๊บ เออ
ตายอีกตัวนึงอีกตัวนึงใครอีกตัว
ไอ้มึงอะ ไอ้สัตว์เจ้ากูให้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย เออตายเลย มาแล้วเว้ยพี่แน่นถือขวาน
ไม่เคยเล่นว่ะ
รอบนี้ ได้เล่นละเมื่อกี้แม่งโดนแย่งแล้วก็เจอฝั่งตรงข้ามหัวร้อน เหี้ยตีเราไม่เข้าเพราะเราบันทึก เฮ้ยไอ้นี่มันห้าวว่ะเฮ้ยตรงเนี้ยอ๋อตัวปลอมแน่เลยใช่ไหม
มันคือดีฟอย
อุ๊ย เฮ้ยอะไรอะไรในหมอกอะไรในหมอกตรงนี้ เฮ้ย อืม
เต็มหนึ่ง
อืมอืมอืม
ฟรีเลย
โอ้ย
เฮ้ย energy หมดสับหัว เฮ้ย
ตาย
โอ้ย
มากดีมาก
หลังหลัง
แต่กูก็จะตายแล้วโอ้ยโดนลุมโดนลุมช่วยด้วย นี่อะไรฟอลคอนป่ะ มานี่มานี่
อะไรหรอกูเคลียร์ฐานมันเยอะ
จับได้แล้วสปินิตเลย
ฟินิชไม่ใช่สปินิต
นั่นน่ะไอ้เหี้ยบินเป็นยุงเลยสัตว์ นี่เขาเรียกว่าตบยุง อุ้ยใครยิงหลังกูวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในมาด่วนมาด่วน
กำลังไปกำลังไป
โอ้
ปึ๊บ จับได้แล้วครับจับคนช้าสองนาย ตาย double kill ว่ะเฮ้ย double kill อ่ะน้องเอ้ย
มันทันซ้
เอ้ยนี่มันยังไม่ตายอ่ะมีสองชีวิต
ำช่วยอยู่ช่วยอยู่
ก็มาดีครับ โอ้มันมีสามชีวิตเลยเหรอ
สองสองแต่มันแค่รีไวเฉย
อ๋อรีไวเหรอรีไวเหรอ triple kill ไปดิเอ้ย finish ด้วยเอา finish ไม่ทัน
อย่าเพิ่ง finish มึงเห็นไหมเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยอยากจะเท่ซะหน่อยเป็นไร ปันปันปัน เฮียปั่นเป็น Juggernaut เลยฮะ เราเก็บได้หรือยัง
เก็บได้เลยตัว
ทีเอ็กซ์เก็บเลย
เก็บหน่อยเก็บหน่อยแทงให้อยู่ใครใครเก็บได้เก็บ
กลางโล่หน่อยกลางโล่กลางโล่ให้หน่อย ไป
อืมห้าวอ่ะ
เดี๋ยวกูไปส่งเอง
ไปเลยไปเลย อืมตายไส้สัตว์ เฮ้ยขอสับหัวที่อืม
โหลดแล้วเฮ้ย
อะไร
มันมีมันมีคนเอาอัพโหลดนะเราต้องเอาออก
อยู่กับมันกูอยู่มัน จับขังเลยดิจับขังดิ
สวย
ไอตัวนี้อีกแล้วไอตัว
ไอสัตว์ทำสัตว์อื้อหือ
Energy Low เฮ้ยมันมันซ่อมตัวเอง
มันตอบตัวเองแล้ว
อืมมึงเปรี้ยวในสัตว์เลือดเหลือแค่เนี้ย เจอกูแน่
เอาอยู่แล้ว
เหรอเปรี้ยวเหรอ เย่มะนาวมันแพงนะรู้ไหม
รับสุดท้ายรับสุดท้ายรับสุดท้าย
เรียบร้อย เรียบร้อยเฮีย
เฮ้ยมันเอามันเอานั่นด้วย
แม่ง
รับสุดท้ายรับสุดท้าย
โอ้ยสัตว์โดด
รู้แล้วแล้ว ฆ่ามัน ฆ่ามันด่วน อืมตายไส้สัตว์ฟินิก
สวย
อ้าวเหลือเกิน
เอ่อทีนี้ไปจุด B ไปจุด B
ไปบีเลยปล่อยปล่อยพวกปล่อยเพื่อนเรานั่นไง อุ้ยจุด บี มีสองตัวนะ สนับสนุนด้วย
แวบมา
มีตัวถึกหนึ่งตัว โอ้ยมันตอดเกาะกู เหมือนกำลังจะโดนลุม
โอ้ยกูจะตายนะเนี่ย
อ้าว หนีนะหนีนะไม่หนีตายนะเอ้ยเหมือนโดน
โอ้ใช่ไม่ดีกูตายไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ หนีก่อนถอยก่อนตั้งหลัก ชาร์จเกาะ ใครเขาตอดกูจังเลย ไอ้ฟาลคอนมึงมานี่มึงมานี่เอ้ย ไปไหนวะเอี้ยบินไวเหลือเกิน
นัดสุดท้ายเรียบร้อย เฮ้ยถ้ามึง
เฮ้ยมันมันเอามันเอาโหลดไปแล้ว มันเอาโหลดไปแล้วไปเคลียร์ตัวเอาโหลดนะ
จับได้ จับได้อยู่ เอ้ยจับไม่ได้
จับเลย จับไม่โดน
ตัวจับผิดตัว เอามันจะตายแล้ว
ตายตายตาย
นี่เขายังไงครับห้าวจังเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยหลายรอบแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ย
อะไรเป็นไร
ตาย
ตายโดนล้วงเหรอ
ตายไม่เป็นไรตายไม่เป็นไรเกิดได้อยู่ เฮ้ยมันกำลังจะเอา
ป่วนตัวที่เอาก่อน จับได้หนึ่งตัว
โอ้ยกูโดนกูโดนจี เออตาย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูกำลังจะตาย มี sniper อยู่ บนหอคอยมั้ง
ไม่ใช่ sniper เป็นไอเขาเรียกอะไรวะไอ ตัวที่แม่งยิงกระจายได้อะ
อ๋อเออ
กำลังไปช่วย
ตาย
ดูอัพโหลดด้วย
กูกำลังจะตาย
กูเนี่ยตายไอ้เหี้ย
ตายเฮียโดนลุม นี่มันน่ารำคาญว่ะสองชีวิตก็เกินพอและเกิดได้เรื่อยๆ
มันเกิดได้สามครั้งไงก็คือถ้าเกิดครั้งหนึ่งแล้วมันเกิดเปิดขึ้นมาทันทีอ่ะมันจะมันจะรอด
ก็นั่นไง มันน่ารำคาญอ่ะ เหี้ยพายุมาอีก ระบบล็อกเป้าเสียหาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทันทำอีกแล้วโอ้โห
เฮ้ยกูจับไปตัวถือโหลดได้แล้ว
สวยสวยสวยโอเค
ใครเป็นใครวะเนี่ย
กูไม่รู้กูยิงไปก่อนแล้วเนี่ย
นี่ใครเนี่ย
ขึ้นมาข้างบน ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีใครยิงกันโดนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ระบบล็อกเป้าเสียหาย <laughs> กลายเป็นคนแบบยิงกากไปเลย ไม่มีระบบล็อกเป้า ตอนนี้กำลังอยู่ที่ A
สัตว์
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เข้ามา A เลย
นัดเดียว
มาเยอะ A มาเยอะแล้ว
อยากได้เหรอฮะอยากได้เหรอไอ้สัส
ไปช่วยไปช่วยช่วยเอไปช่วยเอ
แหม่
แหมพอคิวได้นี่พูดใหญ่เลยนะ
เกือบตายใช่
พอคิวได้นี่พูดใหญ่เลยนะ <laughs>
ไม่มีอะไรพูดตอนแรกไอ้เหี้ย
เออ
ซ่อมตรงไหนอะ
cover cover
มันด่านนี้ไม่มีซ่อมหมด
cover cover
โอเวอร์อยู่ โอ้แล้วมันอะไรนัวไปหมดเลย
สวยปั่นเลยโอเคสวยไปเลย
ไปไปไป
เพื่อนเราไปแล้ว
สเตโก้จะตายแล้วเกาะไม่เหลือแล้ว ตายซะ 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 แล้วก็ finish ซะ สับหัว แล้วก็เหวี่ยง
มึงจะมาหล่ออะไรตอนนี้ไอ้เหี้ยสนามรบไอ้สัตว์
แหมขอหล่อซะหน่อยเป็นไรไป แหม
อืม
มีท่าให้ finish ก็ทำซะ เอาเท่ไว้ก่อน
สีช มพูตายซะมึง
ทีมไม่สน
เหี้ยตัว
เท่ไว้ก่อน
เห็นนะ
โอ้ยเพื่อน มาดิครับ มาดิครับ
ขอปูพรมหน่อยแล้วกันนะ
มันเปลี่ยนร่างว่ะ
ให้ถึงร้อยก่อนชนะแน่เลย
ใช่ ใครถึงร้อยก่อนชนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะหาไม่เจอโอเคแล้ว
มานี่ดิ มานี่ดิ โอ้มึงยังไม่หมดชีวิตอีกเหรอ
ไม่ตาย ที่เป็น
เหนื่อย เกิน
ยาวจริงวะ
เออตายสักทีเหอะ
ตายซะ
แล้วไอ้นี่ก็
เพื่อนเราไปละชนะโอเคจบ
เออได้พูดแล้วเว้ย
นี่ไง บอกแล้วอย่าให้กูเล่นตัวถือขวาน ขับยับหมดแต่ตัวเนี้ย
คิวหก
คิวเท่าไหร่ คิวหกว่ะ แอสซิสต์สิบสอง ตาย
คิวหกตายสองแอสซิสสิบห้า
เดี๋ยว
ถือว่ามาดีฮะ มีได้ triple kill ไปหนึ่งรอบ
ต้องกูแล้วล่ะ เอ็ม วี พี เพราะเฮ้ย
ใช่
สีสวยชิบหาย
เด่นเลย
โอ้
Think you can keep up with Falcon?
พุซี่ไซเบอร์
ชื่อดี
กีลำแสง <laughs> ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
มัน เรื่องมันยาวอะครับ มีแล้วมีเวลาว่างสักสามวันไหมครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ๋อ แล้วแต่เลยครับ เรื่องของมึงเลยครับกูไม่ฟังลูกไปแล้วฮี ไปละบาย ดูกันจบไปแล้วนะฮะ มือว่างๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากให้เรามีคลิปเล่นอะไร หรือทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย